ชายคนนั้นยกปืนขึ้นเล็ง แต่ก็ต้องชะงักเมื่อสังเกตเห็นความผิดปกติบางอย่างเกี่ยวกับหมาป่าที่เขาจ้องอยู่ เขาปรับกล้องเล็งให้คมชัดขึ้น และก็พบว่าใกล้ๆกันนั้นมีเครื่องรบกวนสัญญาณขนาดใหญ่ตั้งอยู่ ความรู้สึกไม่สบายใจแล่นวาบ เขาหันมองไปรอบๆ และพบว่ามีเครื่องรบกวนสัญญาณแบบเดียวกัน กระจายอยู่ทั่วฟาร์ม ปิดกั้นสัญญาณทุกทิศทาง ด้วยสัญชาตญาณเขายกปืนยิงขึ้นฟ้าเพื่อส่งสัญญาณเตือนภัย เสียงปืนทำให้ลูกสาวรีบวิ่งลงมาชั้นล่าง ถามแม่ด้วยความตกใจว่าเกิดอะไรขึ้น แม่พยายามปลอบใจโดยบอกว่าพ่อกำลังไล่หมาป่าอยู่ แต่ข้างนอกความจริงกลับโหดร้ายกว่านั้น กลุ่มชายติดอาวุธกำลังเตรียมการโจมตี พวกมันเปิดฉากยิงทันที ชายคนนั้นตอบโต้ด้วยความแม่นยำ เสียงปืนที่ดังต่อเนื่องทำให้ภรรยาและลูกสาวเริ่มรู้แล้วว่านี่ไม่ใช่เรื่องปกติ พวกเธอพยายามโทรแจ้งตำรวจ แต่ไร้สัญญาณเพราะถูกตัดขาด ชายคนนั้นรีบพุ่งเข้ามาในบ้าน บอกให้ภรรยาและลูกสาวไปหยิบปืน ขณะที่ตัวเขาเองเริ่มบรรจุกระสุน เตรียมพร้อมรับศึก ไม่กี่อึดใจต่อมา คนร้ายก็ถึงประตูบ้านและเปิดฉากโจมตีเต็มกำลัง เขาสังเกตการเคลื่อนไหวของพวกมัน เดินไปที่ทางเข้าและยิงล้มศัตรูได้หนึ่งคน ก่อนที่อีกคนจะยิงตอบโต้แบบไม่ยั้ง เมื่อเสียงปืนเงียบลงชั่วครู่ ผู้นำฝ่ายศัตรูสั่งให้ลูกน้องล้อมบ้านโดยรอบ โดยไม่รู้เลยว่าศัตรูของพวกเขาคือวิก อดีตหน่วยซีลของกองทัพเรือ ขณะพวกมันเตรียมบุกเข้าไป วิกรออยู่ที่มุม ยิงสังหารเป้าหมายอย่างแม่นยำ แล้วรีบวิ่งเข้าไปในครัว ปัดจานชามให้ตกแตกกระจายเต็มพื้น ผู้บุกรุกที่ก้าวเข้ามาไม่ทันระวัง เหยียบเศษแก้วแหลมคมจนเสียจังหวะ วิกฉวยโอกาสเปิดฉากยิงกำจัดพวกมันอย่างรวดเร็ว ทว่าภัยยังไม่หมด ใต้ถุนบ้านที่เป็นที่ซ่อนของภรรยาและลูกสาวถูกพบเข้า ทั้งสองตกใจจนตัวแข็ง เมื่อคนร้ายเอื้อมมือมาหา ภรรยาก็คว้าปืนยิงทันที เสียงดังทำให้ศัตรูด้านนอกบุกเข้ามาเพิ่ม แต่พวกมันก็ยังประเมินวิกต่ำไป เมื่อหนึ่งในคนร้ายวิ่งขึ้นบันได วิกที่รออยู่แล้วก็เล็งและเหนี่ยวไก กระสุนพุ่งตรงสู่ศีรษะของมันอย่างแม่นยำ